สวัสดีค่ะ กุ้งนางกรุณานะคะ ตอนนี้มารีวิวสินค้าที่อยู่ในร้านให้นะคะ ที่สินค้าที่เด็ดๆที่จำหน่ายดีที่สุดนะคะ ตอนนี้ก็มีจะบอกเลยนะคะ ก็ตอนนี้ทุเรียนนะคะ ทุเรียนบ้านนี่ค่ะ โอ้โห น่ากินมากเลยนะคะ นี่ค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ทักแชทมาได้เลยนะคะ เพราะว่า ทุเรียนตอนนี้มาจากทะเลหอยนะคะ นี่ค่ะ ลูกหนึ่งก็ประมาณตกประมาณ 2 กิโลนะคะ นี่ค่ะ นี่ร่วงแบบสดๆเลยนะคะ นี่ค่ะ กินได้เลยนะคะ นี่คือทุเรียนที่ขายอยู่ที่หน้าร้านนะคะ <laughs> เป็นแม่ค้าแล้วนะคะ ตอนนี้ พี่เขาบอกว่ากุ้งนางไม่ต้องเป็นแล้วนักร้องเป็นแม่ค้าดีกว่า <laughs> นะ แล้วก็ที่อยากจะแนะนำอีกนะคะ นี่ก็คือปลาชิงช้างนะคะ ปลาชิงช้างเกาะยาวนะคะ นี่ค่ะ สดๆเลยนะคะ ส่งตรงมาจากเกาะยาวเลย เพิ่งถึงเมื่อวานตอนเย็นนะคะ วันนี้กุ้งนางไลฟ์สดวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสที่ 26 นะคะ นี่ค่ะ สดๆกันเลย นี่ถุงละ100นะคะ ทักมาได้เลยถุงละ100นะคะ ชิงช้างปลาชิงช้างอยู่ตอนนี้ก็ตกประมาณเหลือ10กว่าถุงแล้วค่ะ นี่ค่ะ ถุงละ100นะคะ กุ้งนางสั่งมา 20 กิโลเมื่อวานนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำนี่คือแคบหมูนะคะ แคบหมูนี้ถุงละ 40 บาทเท่านั้นนะคะ อร่อยมากเลยนะคะ หลายท่านก็สั่งไปทานแล้วก็สั่งต่ออีกนะคะ นี่กุ้งนางนั่งอยู่ริมถนนนะ <laughs> รถผ่านไปผ่านมา ตอนนี้ถ้าใครผ่านไปผ่านมานะคะ แวะมาได้นะคะ อยู่สี่แยกไฟแดงตลาดใต้ก่อนถึง เอเชียนปาล์มนะคะ อยู่ทางซ้ายมือค่ะ ก็จะเจอกันนะคะ ถ้ามาจาก หน้าอำเภอก็อยู่ทางซ้ายมือนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำอีกนี่ก็คือนี่ค่ะ ปลาส้มนะคะ ปลาส้มนี่ค่ะ ทอดได้เลยนะคะ มีข้าวด้วยนะคะ นี่มีข้าวคั่วด้วยนะคะ หลายท่านก็ติดใจซื้อแล้วซื้อซ้ำนะคะ ปลาส้มถุงละ 35 บาทนะคะ นี่ค่ะ อร่อยมากเลยนะคะ อันนี้ก็คือติดตลาดแล้วนะคะ ตอนนี้ปลาส้มนะคะ ปลาที่ทำเองนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ปลาทูมันนะคะ นี่ค่ะ นะคะ ถุงละ 80 บาทนะคะ ปลาทูมัน เม้นใต้โพสต์ได้เลย หรือว่าทักแชทมานะคะ กุ้งนางยินดีนะคะ แล้วก็อยากจะแนะนำอีก อร่อยมากเลย นี่ค่ะ กุ้งนางกินแล้วติดใจก็อยากจะบอกต่อนะคะ นี่คือ กุนเชียงนะคะ กุนเชียงหมู อร่อยจริงๆค่ะ นี่แพ็คละ 25 บาทนะคะ สั่งกันได้เลยแพ็คละ 25 บาทค่ะ ส่งตามความเป็นจริง ถ้าไม่อร่อยแล้วก็ให้มาตีกุ้งนางได้เลยนะคะ ทุกอย่างกุ้งนางขายการันตีว่า เลือกสิ่งที่ดีที่สุดมาให้นะคะ แล้วก็นี่ค่ะปลานะคะ ปลาตัวเล็กๆที่สร้างแคลเซียมให้เรานะคะ อันนี้ก็ถุงละ 50 บาทนะคะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะทำให้วิกฤตเป็นโอกาสของเรานะคะ เพราะว่าตอนนี้ หลายท่านก็คงจะมีผลกระทบกับโควิดนะคะโควิด-19 หรือว่าโควิด-19 กุ้งนางก็มีผลกระทบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานทำข่าว หรือว่าจะออกนอกพื้นที่นะคะ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าดีขึ้นแล้วล่ะ เพราะว่าเรามีงานทำเราได้เปิดหน้าร้านนะคะ ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆ กุ้งนางก็สู้ค่ะ จำไว้นะคะ ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ